สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาตรวจซ่อม การเลี้ยวซ้ายไม่ค้างของ Honda City อ่าอันดับแรก เราจะมาถอด ฝาครอบ การเลี้ยวออกก่อน ยกมา ขึ้นก็จะมีสายไฟติด อ่าคราวนี้เรามาดูตำแหน่ง ร่อง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา จะมีร่องล่างกับร่องบน ส่วนร่องบนจะเป็น ไฟสูงค้างเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ที่เราใช้ประจำก็คือจะเป็นร่องล่าง เรามาดูสภาพ ตำแหน่งตัวประคองตัวพลาสติกนี้ก็ดูโค้งมนก็คือโอเคอยู่สภาพไม่สึก คราวนี้ดูสองอ่า ร่องนี้ละ ก็คือยังสภาพยังดีอยู่ไม่ต้องโม ตัวนี้ไม่ต้องโมเพิ่ม ส่วนตัวล่างก็ จะเป็นชุดหน้าสัมผัส ไฟเลี้ยว ตัวนี้ก็จะเป็นชุดหน้าสัมผัส ไฟสูง สองตำแหน่งนี้ ตอนนี้ เราจะมาประกอบชุดนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวใส่จระบี ซึ่งตรวจสอบจากร่องแล้วโอเค ไม่มีการสึกหรอ คราวนี้เราจะมามาโมสปริง ตำแหน่งที่เราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยเป็นประจำอ่ามันจะมีอ่าจะยืดสปริงอีกสัก อ่าหนึ่งถึงสองมิลไม่ต้องเยอะนะครับ อ่า ที่เราใช้งานประจำตัวนี้แหละมันจะพอหลายปีเข้ามันก็จะ ยุบตัว แล้วก็ประกอบชุดนี้ไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็จะไปถอดชุด ชุดล่างก็คือเป็นชุด หน้าสัมผัส ซึ่งเราจะถอดมาดู หน้าสัมผัสว่า สภาพมันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็จะตั้งตำแหน่งใหม่ เพราะว่าเราถอดชุดบนไป อันนี้ตำแหน่งมันจะไม่ตรง ตำแหน่งนี้ก็จะถอดลำบากนิดนึงเพราะว่า กลัวมันแตกนะครับตัวนี้ค่อยๆถอด ขาล็อกของมันมันจะมีสี่มุม นี่ก็ถอดสกรูออก ต่อมาใส่โครงใส่ไขควงแบนเล็ก ค่อยงัดไอ้ตำแหน่งล็อก อ่ามันจะเป็น จุดวงจรหน้าสัมผัสอ่าผมตรวจสอบดูแล้วตัวนี้ก็ไม่มีรอยดำรอยไหม้อะไร ก็คือสภาพก็ยังโอเคอยู่ อ่า คราวนี้อ่าเราจะมาดูตำแหน่งเนี่ยหน้าสัมผัส ไฟเลี้ยวอ่าชุดนี้นะไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา จะมีขาสปริงอยู่สามขาติดกันเนี่ย อ่าก็ดู ตรวจเช็คว่ามันมีการยุบตัว ขาเสมอกันไหมอ่าสูงต่ำ ก็ดู จากการดูแล้วตรวจสอบแล้วก็ โอเคไม่มีรอยดำคราบดำอะไรติดติดตรง หน้าสัมผัสสปริงเนี้ย เนี่ยสามขา ของชุดไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตัวนี้ ก็ จะดัดนิดหน่อย แต่จริงๆมันก็คือว่าโอเคอยู่แล้ว คราวนี้เราจะตั้ง ตำแหน่ง ให้เข้ากับก้านเลี้ยวของเรา ที่เราถอดไป อ่าคราวนี้เราจะมาดูตำแหน่งที่เราจะ อ่าประกอบตัวนี้ อ่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตัวนี้เนี่ยอ่าเป็นพลาสติกสีขาวตัวนี้ อ่าเราจะใส่ให้มันลง ร่องกลาง ที่ตัวประคองตัวหน้าสัมผัสที่เราถอดออกมาเมื่อกี้นี้ อ่าใส่ลงไปตำแหน่งนี้ ตรงเลยพลาสติกสีขาวเนี่ย ส่วนนี้ไฟสูง จะมีสองตำแหน่ง ยกสูงแล้วก็ยกค้าง เราประกอบ หน้าสัมผัสไฟเลี้ยวก่อน ให้ลงร่องตำแหน่งนะครับ อันนี้ สุดไฟสูง แต่สังเกตเห็นพลาสติกจะมีร่องอยู่ เป็นร่องพอดีนะครับจะลงตำแหน่งของมันพอดีเลย สองตำแหน่งเนี้ยต้องใส่ให้ถูกถ้าใส่ถูกเนี่ย จะโอเคเลย คือตำแหน่งขาสัญญาณมันจะตรง ไฟเลี้ยวกับไฟสูงเนี่ย แทบจะไม่ได้ตรวจเช็คเลยครับ แล้วก็กดลงไป นี่ แล้วก็ประกอบ ใส่สกรูประกอบ ฝาล็อก แล้วคราวนี้อ่าผมได้ไล่วงจรไว้แล้วตำแหน่งขา อ่าสัญญาณ ของไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟหรี่ ไฟต่ำไฟสูง แล้วไฟสูงค้าง อ่า คราวนี้เรามาดูกัน โอเค อ่า ดูขาคอมมอนก่อน ไปหา อ่าไฟเลี้ยวซ้าย ริมขวาบนไฟเลี้ยวขวา อ่า ซ้ายกับขวาจะติดกันสองตำแหน่งนี้ อ่า แล้วต่อมาจากคอมมอนอ่ามุมล่างนะครับ อ่าไฟหรี่ อ่าไฟหรี่ ต่อมาก็ไฟต่ำ อ่าอีกตำแหน่งหนึ่งก็ขวามือก็ จะเป็นไฟสูง อ่าส่วนชุดนี้ก็จะเป็นไฟสูงเหมือนกันแต่เป็นไฟสูงตอนที่เราดึงเข้ามาหาตัวคือใช้ไฟสูงกระพริบ อ่าขานี้อันนี้ตำแหน่งไฟสูงค้าง ก็คือขานี้ อ่า ต่อไป เราจะมาตรวจเช็คด้วยมิเตอร์ อีกทีครับ เราจับขาคอมมอนสีดำไว้ก่อน มุมล่างซ้ายแล้วก็ ไปที่เช็คที่ไฟเลี้ยวซ้ายก่อน นะ โอเคไหม ขึ้น อ่า เลี้ยวขวา โอเค ไม่ไฟหรี่ ไฟหรี่กับไฟต่ำจะอยู่ สองตำแหน่ง หรี่ ไฟต่ำ ไฟสูง อ่าไฟสูงกระพริบไฟสูงดันเข้ามาหาตัวเราเมนนวลนะครับ อ่า แล้วก็ไฟสูงค้าง โอเค ก็ ตรง ตรงตามที่เราประกอบคราวนี้เราก็จะมาประกอบ อ่าใส่รถเราเลย อ่าจากที่ผมลองมาแล้วก็ไม่มีปัญหาสัญญาณจะตรงหมด ทั้งเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แล้วก็ไฟหรี่ไฟต่ำไฟสูง อ่า โอเคครับผม ก็ ก็ขอบคุณมากครับผม